สวัสดีครับ ผมสุกิจหวังเดชวัฒน์ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ เรื่องนี้คิดไง รายการนี้วัตถุประสงค์ของเราคือแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะหาหัวข้อบางอย่างที่เรามาพูดคุยกัน อาจจะเป็นหัวข้อที่สังคมสนใจ หรืออาจจะเป็นหัวข้อที่ทีมงานทางเรารู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือว่าเราจะเสนอมุมมองของเราว่าเรื่องนี้เราคิดยังไง แต่เราไม่ได้บอกว่า มุมมองของเรา จะเป็นมุมมองอย่างเดียว เราเสนอมาเพื่อที่จะให้คุณสามารถที่จะคิดต่างได้ เพื่อที่จะให้คุณบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีคิดอีกอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกัน แล้ววัตถุประสงค์ของเราคือเราอยากจะให้คุณรู้ว่าคุณมีเสรีภาพที่จะคิดต่าง และเราก็อยากจะรู้จักคุณด้วย เพื่อที่เราจะเป็นเพื่อนกันยอมรับความแตกต่างของเราตรงนี้ แต่ในโดยกันเราก็อยากจะเจอบางคนนะครับ หรือบางท่านที่คุณมีความคิดที่คล้ายๆกับของเรา เพื่อที่เราจะบอกว่าเฮ้ยมีคนคิดเหมือนเราเว้ยอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันได้อีกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมเองผมได้เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษา การโคชชิ่งการเยียวยาจิตใจมาเป็นระยะ 20 กว่าปีนะครับ เริ่มต้นจากที่ชุมชนอันหนึ่งในที่กรุงเทพนะครับ เราก็ทำมาตั้ง 20 กว่าปีทั้งตัวผมและทีมงานของผมด้วยนะครับ แล้วเราก็พบว่า เราก็เรียนรู้หลายอย่าง เราก็เลยอยากจะทำรายการนี้ขึ้นมา เพื่อจะแบ่งปันประสบการณ์ของเรามุมมองของเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะฉะนั้น EP แรกที่เราทำเราเลือกที่จะทำหัวข้อละเมิด แล้ว EP ต่อไปคือ EP นี้เราก็จะต่อเนื่องจากหัวข้อนั้นนะครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรครับ EP แรกเราพูดถึงว่าทำไมหลายครั้งหลายคนที่ถูกละเมิดนั้นเขาไม่สามารถพูดออกมาเลยว่าเขาไม่สามารถเอ่ยออกมาเลยว่าขอความช่วยเหลือ เราก็ได้วิเคราะห์เราก็ได้ แบ่งปันความคิดของเราว่าทำไมคนเหล่านี้เขาไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ แต่วันนี้แหละเราจะพูดอะไร วันนี้เราจะพูดถึงว่าการถูกละเมิดนั้นน่ะมันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง แล้วมันจะมีกระทบถึงขั้นไหน อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ได้หมดนะครับ แต่หวังว่าจะทำให้เรากระตุ้นเราหรือสะกิดเรา ให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในผลกระทบของการถูกละเมิด และหวังว่าสุดท้าย ใน EP ต่อไป เราจะพูดถึงการที่ว่าพอเราตระหนักรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามีผลลัพธ์อย่างนี้เรายังอยู่ในผลกระทบของการถูกละเมิด เราจะมีวิธีใดไหมที่จะช่วย ให้เราหลุดพ้นจาก ผลกระทบเหล่านั้นแล้วมีชีวิตใหม่ได้ซึ่งผมอยากจะบอกว่าโดยส่วนตัวผมอยากให้กำลังใจทุกคนว่าเรามีโอกาสที่จะหลุดได้และเรามีโอกาสที่จะรับการรักษาเยียวยาและมีชีวิตใหม่ได้จริงๆครับเพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รับการช่วยเหลือและได้หลุดจากตรงนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อน เรามาคุยถึงว่าการถูกละเมิดนั้น มันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง สิ่งแรกที่เราจะมีผลกระทบก็คือสิ่งที่เราถูกละเมิด แล้วมักจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาได้ในกรณีของผมผมถูกละเมิดด้วย ทางกายนะครับหรือว่าทารุณกรรมทางกายนะครับเพราะสิ่งแรกที่กระทบถึงผมก็คือเรื่องร่างกายผมร่างกายผมก็มีบอบช้ำบ้างมีอะไรเงี้ยมีแผลบ้างมีอะไรต่างๆอันนั้นเป็นสิ่งแรกเลยก้าวแรกหรือว่าขั้นแรกที่จะถูกกระทบก็คือทางกาย ในกรณีนี้ส่วนด้านอื่นๆนะสมมติคุณถูกละเมิดทางอื่นๆหรือทางเพศมันก็เรื่องทางกายเหมือนกันแต่มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงนั้นอันนั้นล่ะจะเป็นผลกระทบอันแรกเลยที่จะเกิดขึ้นกับเราทุกคน แต่คุณรู้ไหม มันมีส่วนอื่นๆในชีวิตของเรา ที่จะมีผลกระทบมากกว่าและยาวนานกว่า ขั้นแรกที่เราถูกกระทำแล้วส่วนใหญ่มันเป็นส่วนที่เรามองไม่เห็นด้วยตาของเรา ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่มันอยู่ข้างในลึกของเราและมันจะออกฤทธิ์ในระยะเวลายาวนาน ก่อนอื่นก่อนที่จะลงลึกตรงนี้ผมอยากให้เราเข้าใจอันหนึ่งคือว่าชีวิตของเราทุกคนนะแม้คุณจะเป็นยากดีมีจนหรือคุณจะอยู่มีฐานะอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นคนชนชาติอะไรก็ตามขอโทษทีมนุษย์เราทุกคนนะครับองค์ประกอบของเรานั้นมันพัวพันกันหมด จิตใจ จิตวิญญาณ กาย ทุกอย่างนะครับมันพัวพันกันหมด คำว่าพัวพันแปลว่าอะไรครับแปลว่าสมมุติส่วนใดส่วนหนึ่งไม่สบายส่วนอื่นๆก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ยกตัวอย่างอย่างง่ายๆนะครับง่ายๆเลยที่ผมเชื่อว่าเราบางคนก็เคยเจอตัวเองหรือว่าเคยได้ยินเขาพูดกันอย่างบางครั้งอะเราปวดท้องปวดหัวปวดเอวปวดอะไรเงี้ยแล้วเราไปหาหมอ หมอก็มาวินิจฉัยเป็นยังไงนะเป็นเพราะอะไรบ้างต่างๆเสร็จแล้วหมอบอกว่าอะไรวะคุณหมอบอกว่าอ๋อ คุณเครียด เห็นหรือยัง กายภาพของเรา มันมีอาการออกมา แต่อาการเหล่านี้มันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงหรือมันไม่ใช่เป็นรากปัญหามันคืออาการ แต่ปัญหาจริงๆในกรณีอย่างนั้นก็คือเรื่องจิตใจเรื่องเครียดและความเครียดคือความกังวลความกังวลก็คือความกลัวเห็นไหมมันพัวพันกันหมดเลยคุณพัวพันกันไปหมดเลยนะ ในกรณีของผมยกตัวอย่างตอนนั้นที่ผมถูกกระทำถูกละเมิดทางกายเป็นปีกว่าตอนอายุ8ขวบทั้งปีเลยนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะออกฤทธิ์นะครับโดยเฉพาะตอนที่ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วตอนเด็กๆมันจริงๆมันก็ออกฤทธิ์แต่เราอาจจะไม่ได้ตระหนักรู้หรือสังเกตแต่พอเป็นผู้ใหญ่โอ้โหมันออกฤทธิ์เลยคุณออกฤทธิ์อย่างมากเลยออกฤทธิ์ยังไงบ้างอันแรกเลยครับมันออกฤทธิ์ในพฤติกรรมของผม อย่างที่ผมเคยพูดก็คือว่า บางครั้งนะครับคือข้างในผมมันมีความกลัวออกมาเยอะมาก เลยกลัวที่จะเผชิญความขัดแย้งกลัวที่จะอยู่กับคนหมู่มากเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้เพราะฉะนั้นบางครั้งนะครับในอดีตของผมอะแม้ว่าอยู่ในห้องที่คนเยอะๆนะ ผมก็จะพยายามทำตัวเหมือนกับไม่อยู่ที่นั่น เหมือนกับเป็นนินจาไปเลย <laughs> อยู่ที่นั่นแต่เหมือนไม่อยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงลึกลงไปผมจะให้เข้าใจตรงนี้ องค์ประกอบของชีวิตเราจิตใจจิตวิญญาณและกาย3อย่างนี้พัวพันกันหมดเลยสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้รับผลกระทบมีบาดแผลหรือว่ามีความเจ็บปวดส่วนอื่นก็กระทบไปด้วย ในกรณีของการถูกละเมิดนั้นอย่างที่เราพูดถึงใน EP แรกการถูกละเมิดเหมือนกับว่ามีคนคนหนึ่งเขาใช้อำนาจใช้กำลังมาใช้อีกคนหนึ่งเพื่อเป็นประโยชน์ตอบสนองความต้องการของเขาเองส่วนตัวเพราะฉะนั้นคนที่ถูกละเมิดนั้น ตัวตนของเขาก็ถูกทำลายไป เขากลายเป็นเครื่องมือของอีกคนคนหนึ่ง การที่คนคนหนึ่งตัวตนเขาถูกทำลายไปนะหรือว่ากดลงไปนั้นกลายเป็นเครื่องมือคนคนหนึ่งมันจะกระทบเข้าไปในจิตใจอย่างมากเลยสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องจิตใจเรื่องอารมณ์และความรู้สึกทั้งหลายซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณสังเกตนะครับมันเป็นอะไรที่เราอาจไม่สามารถจะมองเห็นได้แต่เราสามารถมองเห็นถึงหรือสังเกตถึงอาการของอารมณ์เหล่านี้ที่ฝังอยู่ข้างในเรา คนที่ถูกละเมิดพอตัวตนเขาถูกทำลายหรือกดลงไปนั้นสิ่งแรกที่กระทบคือความกลัวเยอะมากเลย พอเขากลัวมากแต่เขาทำอะไรไม่ได้นะครับ หรือเขาหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้หรือว่าไม่สามารถที่จะควบคุมคนที่กระทำเขาแล้วหยุดไม่ได้ตรงนั้นนั้นจากความกลัว ก็จะกลายเป็นความโกรธ แต่ความโกรธตรงนี้ขอโทษทีพอเขาทำอะไรไม่ได้อีกมันก็จะผสมผสานแล้วทั้งความกลัวความโกรธมันก็ผสมผสานเข้ามากันหมดเลย อันนี้สำคัญมากถ้าเราไม่จัดการอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์เหล่านี้จะจัดการเรา แล้วถ้าระยะยาว เราไม่ได้จัดการมันจริงๆจังๆอารมณ์เหล่านี้ก็จะ กลายพันธุ์ กลายเป็นสิ่งอื่นๆในชีวิตเราอาจจะเป็นพฤติกรรมของเราตรรกะของเรานิสัยของเราซึ่งพอมาถึงตรงนั้นแล้วนะครับขอโทษทีเราอาจจะมองไม่เห็นกลิ่นไอของอารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้ อันที่3นะครับคืออารมณ์อะไรเปล่าครับคืออารมณ์เรื่องความอาย อย่างที่บอกคนที่ถูกละเมิดตัวตนเขาถูกทำลายหรือกดลงไป เขาไม่สามารถเห็นคุณค่าของตัวเองได้เลยเขาจะมองตัวเองเหมือนกับไม่มีค่าหรือไร้ค่า แล้วความรู้สึกเหล่านี้นะคุณมันไม่ใช่แค่สำหรับผู้ใหญ่ คนที่ในวัยเด็กถ้าถูกละเมิดอย่างแรงนะครับอารมณ์เหล่านี้จะยิ่งทวีคูณขึ้น เพราะว่าเด็กคนคนหนึ่งเขาจะรู้ว่าตัวเองมีค่าหรือไม่มีค่ามันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูการปฏิบัติของคนรอบข้างเขา ถ้าสมมุติคนรอบข้างเขาเลี้ยงดูเขาดูแลเขาด้วยการทนุถนอมด้วยความรักด้วยคุณค่านะครับเขาจะรู้สึกตัวเองมีคุณค่า แต่ถ้าคนรอบข้างเขานะครับดูแลเขาปฏิบัติต่อเขาแบบเขาไร้ค่า เขาก็จะรู้สึกตัวเองไร้ค่า เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเด็กนะครับตอนเด็กถ้าถูกละเมิดโตขึ้นเขาจะมีปัญหาตรงนี้เยอะเป็นพิเศษเลยก็คือมองตัวเองไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่แล้วเขาก็จะทำตัวแบบไร้ค่าเหมือนกับว่าชีวิตฉันก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากแต่ถ้าคุณไปคุยกับคนเหล่านี้บางทีเขาก็ไม่ตระหนักรู้หรอกทำไมเขาทำตัวอย่างนี้ เขาอาจจะมีเหตุผลต่างๆนานา แต่สุดท้ายถ้าเราเจาะลึกลงไปตั้งคำถามลงไปเราโดยเฉพาะตั้งคำถามเรื่องแรงจูงใจของเขา บ่อยครั้งคุณจะพบเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายก็คือเขาก็อายตัวเองเขารู้สึกตัวเองไม่มีค่าเขาเลยทำตัวแบบไม่มีค่าเองคุณ เพราะฉะนั้นคนเรานะครับถ้าเราถูกละเมิดมันจะมีเนี่ยความอาย ความกลัว และความโกรธ แต่คุณสังเกตว่าทั้งหมดนี้ มันก็มาจากบาดแผลที่ลึกลงไป คือความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ แต่พอมันอยู่ตรงนี้ผสมผสานกันนั้นคุณ มนุษย์เราอ่ะหลายครั้งพอเราเจออะไรไม่ดีเราก็จะมี2โหมดโหมดหนึ่งก็คือเรียกว่าอะไร fight ภาษาอังกฤษเขาเรียก fight คือสู้ อีกโหมดหนึ่งเขาเรียกว่า flight คือหนี เราก็จะพยายาม ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสู้กับมันหรือหนีมันแต่คำว่าสู้ของตัวเองบางทีก็ไม่ได้สู้แบบที่จะเอาชนะหรืออะไรหรอกคำว่าสู้คือความเจ็บปวดที่เราไม่เคยจัดการนั้นบวกกับความโกรธความกลัวความอายนี้เราก็จะพยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าให้ใครเข้าใกล้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บเหมือนเดิมอีกเราก็จะพยายามสู้ครับว่าสู้กับคนเหล่านั้นหรือว่าสู้กับสถานการณ์ไม่ให้เขาเข้าใกล้เราไม่ให้เหตุการณ์คล้ายๆอดีตนั้นเกิดขึ้นอีกเราก็จะสู้พยายามควบคุมพยายามจัดการ โดยการที่อาจจะเรียกว่าผลักออกไป หรือว่าอาจจะเรียกว่าทำลายไปเลยก็ได้ แต่บางครั้งเราก็จะใช้วิธีหนี ซึ่งทั้งสองอย่างเรามีในทุกคนหมด มันก็จะทำให้เราสร้างนิสัยบางอย่างขึ้นมา ยกตัวอย่างนะครับมีครั้งหนึ่ง ตอนนั้นนานแล้ว10 กว่าปีตอนนั้นผมกับทีมงานแล้วก็เพื่อนๆน้องๆอย่างเงี้ย เราพอดีมียูนิตหนึ่งอยู่ที่ RCA เราก็ไปจัด เขาเรียกว่าอะไรจัดสถานที่เผื่อให้คนที่ไปเที่ยว RCA นั้นเขาแวะเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้แล้วเราไปเจอคนคนหนึ่งนะครับคนคนนี้เขามีฐานะมากเขาเป็นเจ้าของโรงงานเป็นลูกครึ่งเราก็คุยกับเขา ซึ่งจริงๆเขาก็อายุเยอะแล้วนะเขาก็ไม่น่าที่จะมาเที่ยวที่ RCA อย่างนั้นแต่เราก็คุยไปคุยมา อ๋อก็อีท่าไหนเขาก็พูดออกมาเล่าให้ออกมาฟังว่า จริงๆอ่ะ ปัญหาของเขาไม่ใช่เขาอยากมาเที่ยวหรอกปัญหาของเขาคือ1เขาอยู่คนเดียวไม่ได้2เขาหยุดทำงานไม่ได้เขาต้องปล่อยให้ตัวเองยุ่งอยู่เรื่อยแล้วอยู่กับตัวเองไม่ได้ปัญหาคือเขาบอกว่าเพราะข้างในนั้นเขาไม่สามารถ อยู่กับตัวเองได้เขาไม่สามารถยอมรับตัวเองได้เขาเลยมีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้แต่เห็นไหมก็คือเขารับตัวเองไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่กับตัวเองไม่ได้เขามีความอายเขามีอารมณ์หลายอย่าง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เราจะเห็นถึงเลยครับอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นอะไรที่มันจะกระทบระยะยาว ในกรณีของผมผมถูกละเมิดตอน8ขวบปีหนึ่งเต็มๆดูเหมือนการละเมิดทางกายก็หยุดหลังจากผมอายุ9ขวบหรือ9ขวบกว่าแต่มันจริงๆมันมีละเมิดทางอื่นก็เข้ามาแต่คุณสังเกตไหมผมอยากให้คุณเห็น ผลลัพธ์ของการถูกละเมิดนอกจากทางกายที่ระดับแรกแต่ระดับลึกลงไปที่ เวลานั้นตามองไม่เห็นก็คือเรื่องอารมณ์ทั้งหลายต่างๆนี้ มันอยู่กับผมและมันออกฤทธิ์ตอนที่ผมเป็นผู้ใหญ่และโตขึ้นมาแล้วมันก็จะกระทบผมในเรื่องต่างๆหมดเลย ผมเลยอยากจะให้กำลังใจเราตรงนี้คือว่า อย่ามองตื้นเกินไปว่าเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้วอ้าวร่างกายคุณก็ รักษาแล้ว จะด้านต่างๆเลยโอเคดีมากตรงนั้นเราต้องรับการรักษาเยียวยาแต่มองลึกลงไป มองลึกลงไปว่ายังมีส่วนอื่นๆไหมที่ตาเรามองไม่เห็นแต่ มันกำลังออกฤทธิ์อยู่เราจะออกฤทธิ์ยังไงเราจะสังเกตไงครับอันแรกเลยผมขอเสนอนะครับมองตัวเองสังเกตตัวเองหรือให้คนอื่นช่วยสังเกตเรา ว่าความสัมพันธ์เรากับคนรอบข้างเป็นยังไง แล้วเรามองตัวเองเป็นยังไงเราส่วนใหญ่มีแรงจูงใจอะไรกับตัวเราเองแล้วเราอยู่กับตัวเองได้ไหม 3-4 อย่างนี้มันจะเป็นตัววัดหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ดูซิว่ามันเป็นยังไง สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับมีคู่ครองนะอันนั้นผมว่าคุณได้ประโยชน์อย่างมากเลยเพราะว่าอะไรคนที่สังเกตคุณได้ดีที่สุดคือใครรู้ไหม ก็คือไม่สามีก็ภรรยาคุณเขาสามารถจะบอกได้เลยว่าเฮ้ยคุณเป็นยังไง โดยเฉพาะในตอนวิกฤตในตอนเครียดคุณเป็นยังไงความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นไงความสัมพันธ์คุณกับคนรอบข้างเป็นไงสิ่งเหล่านี้เป็นตัววัดทั้งหลายเลยถ้าสมมติในช่วงเครียดในช่วงวิกฤตในช่วงอะไรอย่างเงี้ยมีกดดันนะ เรามีปฏิกิริยาไงอันนั้นเป็นตัวบอกเยอะมากคุณรู้ไหมมันเหมือนกับลูกโป่งอันหนึ่ง เราใส่น้ำลงไปเราจะรู้ได้ไงมันมีรั่วตรงไหนหรือเปล่าบางทีเราไม่รู้เลยเนี่ย จนกว่าเราให้แรงกดดันลงไปเราจะเริ่มเห็นแล้วโอ้ตรงนี้มีรูตรงนั้นมีรูนี่ล่ะ จะเป็นตัววัดแต่บางครั้งเรามองตัวเองไม่ได้ให้คนอื่นช่วยมองเราว่าเรามีอาการอะไรออกมาเรามีอารมณ์อะไรออกมาโดยเฉพาะในตอนที่มันแรงกดดันมีอารมณ์อะไร ออกมาแรงแค่ไหนออกมาเร็วแค่ไหนจำไว้3อันนี้วัดเลยมองเลยให้คนอื่นช่วยมองแล้วอีกอันหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้างเป็นยังไงบ้าง เขารู้จักตัวตนเราแค่ไหนเรากล้าเปิดเผยตัวเองแค่ไหนเราเองเป็นตัวจริงแค่ไหน สิ่งเหล่านี้นะครับหรือบางคนนะถ้าคุณรู้ตัวเข้าไปอีกนะก็คือเรื่องอย่างที่ผมบอกมันกระทบไปถึงเรื่องนิสัยอะไรต่างๆเรามีนิสัยอะไรแปลกๆไหมอย่างผมเคยมีปัญหาเรื่องการเสพติดโดยเฉพาะเสพติดเรื่องเพศนะครับ คนที่เจ็บปวดมากๆเขาต้องหาอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่าตอบอะไรบางอย่างในตัวเขาเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประตูนำสู่การเสพติดนี่อีกอันหนึ่งถ้าเรารู้ว่าตัวเองเสพติดจะเสพติดอะไรก็ตามนะครับนั่นคืออาการกำลังบอกว่าเรามีปัญหาบางอย่าง แต่ผมอยากจะให้กำลังใจเราทุกคนคือว่าต่อให้คุณจะมีอาการอะไรต่อให้คุณมีปัญหาอะไรผมเชื่อว่าเราสามารถหลุดแล้วเราสามารถจะมีชีวิตที่ดีได้เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่เรียกว่าอะไรอะ ที่อิงอยู่กับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในอดีต เราไม่จำเป็นที่จะเป็นเหยื่อตลอดไป เราสามารถมีตัวตนที่เราควรจะเป็นได้นะครับ แล้วผมเชื่อและผมอยากให้กำลังใจ เราเป็นได้เราทำได้นะครับคุณผมเองผ่านมาแล้ว ผมเลยอยากจะให้กำลังใจคุณว่า มีทางออกครับ แล้วนี่คือจะเป็น EP ต่อไปที่เราจะมาพูดถึง ทางออกรับการเยียวยารักษามันแปลว่าอะไร ที่เราสามารถจะหลุดจากสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วสุดท้ายถึงขั้นไหนหรือเปล่าคุณที่เราสามารถที่จะให้อภัยคนที่ทำกับเราได้ด้วย การให้อภัยนั้น มันไม่ใช่หมายความว่า เราเห็นชอบกับสิ่งที่เขาทำนะครับแต่การให้อภัยสุดท้ายมันคือช่วยตัวเราเองที่เราจะหลุดจาก ผลลัพธ์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้น ติดตามเราต่อนะครับ ครั้งต่อไปเป็นไงสำหรับคนที่รู้ว่าคุณยังอยู่ใน อิทธิพล ของสิ่งเลวร้ายในอดีตผมอยากให้กำลังใจคุณว่า มีความหวังได้ แล้วส่วนที่คนที่อยู่ข้างๆคนเหล่านี้ผมอยากให้กำลังใจคุณเหมือนกัน เขาก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วคุณเองก็สามารถที่จะเป็นพระพรหรือว่าเป็นตัวช่วยเขาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะมาเจอกันอีกใน EP ต่อไป ผมขอ เป็นกำลังใจทุกๆคน อดีตอาจจะเรียกว่าผ่านไปแล้วแต่บางครั้งผลลัพธ์ของอดีตอาจจะยังมีอิทธิพลแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อิทธิพลนั้น มีความหวังครับ เพราะฉะนั้นเจอกัน EP หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรื่องนี้คุณคิดยังไงสำคัญที่สุดสวัสดีครับ